สวัสดีครับ พี่ป้องณวัฒน์เองนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทีมงาน ที ซี แอล นะฮะและคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านผมบ้านจริง ๆ เลยนะฮะอยู่ที่นี่จริงๆฮะไม่มีเซตแต่อย่างใด มาลุยกันครับว่าในบ้านเราว่า ที ซี แอล เนี่ยจะเป็นตัวช่วยของคุณยังไงได้บ้างนะครับ ต้องเริ่มจากอันแรกนะฮะขอบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์อันที่ผมแบบว่าชื่นชอบมากๆนะครับใช้เวลาอยู่กับมันเนี่ยเยอะมากๆเลย นั่นก็คือ ทึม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 ทีวีนี่เองครับผมกับทีวีตัวนี้นะฮะ ที ซี แอล คิว แอล อี ดี โฟร์ เค นะครับ เก้าสิบแปด นิ้วด้วยระบบ โฟร์ เค นะฮะ คิว แอล อี ดี นะครับ เรียกว่าจอใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับและจริงๆมีระบบ เอ็ม อี เอ็ม ซี นะคือเรียกว่าง่ายๆนะภาษาง่ายคือประมวลผลเร็วมาก เรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย เรียกว่าอาสุดท้ายอธิบายให้เห็นภาพนะครับ สมมติเราดูรถแข่งไปไวฟึบเงี้ย บางทีเราดูทีวีธรรมดาเนี่ยอาจจะขึ้นเป็นเหลี่ยมๆๆๆๆแต่รับรองรุ่นนี้นะฮะไม่มีกระตุกนะภาพเรียนเนี่ยใครเล่นเกมเนี่ยไม่มีการเสียอรรถรสเกมไม่ lag นะฮะภาพคมชัดฮะเพราะเรามีอัลกอริทึมอัจฉริยะนะครับตัว เอ็ม อี เอ็ม ซี นะครับที่ทำให้การเล่นเกมเราเนี่ยครับรื่นไหลความละเอียดสูงสุดที่ได้เลย ที่สำคัญฮะยังมีระบบ Dolby Vision ไอ คิว นะครับอ่ะฟังแล้วงงผมก็งงนะครับแต่จริงๆเอาง่ายๆก็คือว่าการปรับความสว่างอัตโนมัติ สมมุติเราด้านนั่งอยู่ ถ้าอากาศห้องเรามันมืดลงหรือสว่างขึ้นเนี่ยเขาก็จะปรับให้กับสบายสายตาเราเรียกว่านั่งดูอย่างเดียวไม่ต้องมานั่งปรับอะไรที่รีโมทอีกนะครับสบายๆดูแลกันไปยาวๆล่าสุดนะครับรางวัล Global Top หนึ่ง เก้าสิบแปด นิ้วของ ที ซี แอล ของเรานะฮะตัวนี้เลยนะครับได้รางวัลมาเรียกว่าถ้าเป็น เก้าสิบแปด นิ้วและเป็น Google ที วี นะครับของเราอันดับหนึ่งนะครับ เอาละครับเมื่อกี้ท่านที่บอกว่าเรายกโรงหนังมาไว้ที่บ้านนะครับนอกจากภาพคมชัดสวยงามนะฮะไม่พอครับเสียงก็ต้องมาด้วยถูกไหมฮะมีเช่นกันครับกับนี่นะฮะ ที ซี แอล Soundbar ตัวนี้ครับ ที เอส เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับนี่ฮะสังเกตดีไซน์เพรียวบางสามารถเชื่อมบลูทูธนะครับ stream เพลงได้แบบไร้สายนะฮะเราออกแบบมาเพื่อจะตัดการให้สายเคเบิลออกไปนะครับสังเกตดูครับว่าดีไซน์เพรียวบางนะฮะเพียง เก้าร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับนี่นะฮะดีไซน์สวยมากเป็นเครื่องประดับได้ด้วยเป็นเครื่องเป็นเหมือนแบบ decoration ได้ด้วยนะฮะถ้าแนะนำนิดนึงนะครับท่านไหนที่อยากสนใจ soundbar ของเรานะเหมาะกับทีวี ห้าสิบห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ และช่วงนี้นะครับอย่างที่รู้กันดีนะว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพนะฮะในประเทศไทยนี่เรียกว่าก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือเครื่องกรองอากาศภายในบ้านของเรานะฮะและ ที ซี แอล ครับจัดให้ครับมีสิครับเรามีทุกอย่างครับมาชมเลยครับนี่ฮะเครื่องกรองอากาศ ที ซี แอล นะครับพร้อมระบบ Breeva Shield ที เอ็ม นะฮะ ไฟว์ in วัน คือเรียกว่ากรองกันแบบ ห้าหก ชั้นเลยนะฮะสามารถดักฝุ่นละออง ดักอนุภาคที่มีขนาดเล็กในระดับไมครอนเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นละอองขนสัตว์เกสรดอกไม้กลิ่นอาหารควันบุหรี่แบคทีเรียเจ้าตัวนี้จัดการให้เรียบร้อยครับเพราะตัวนี้ผมคิดว่ามันจำเป็นมากกับสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพหรือในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับมีไว้ครับเพื่อสุขภาพที่ ลมหายใจที่ดีนะเนี่ยผมว่าเราออกข้างนอกบ้านเริ่มเจ็บคออย่างน้อยเรากลับมาในบ้านเราเราก็ได้ได้พักผ่อนได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับให้ ที ซี แอล ช่วยคุณนะครับ เอาละครับเลขหนึ่งเรื่องนะที่ไม่อยากยอมรับนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านนะครับมันช่างไม่เป็นอะไรที่เข้ากับหนุ่มโสดผู้ชายอย่างเรานะฮะเพราะนั้นครับ เราต้องมีตัวช่วยครับและ ที ซี แอล จัดให้ครับนี่ฮะเทมเทมเทมซาบิว่านะครับเรียกว่าเป็น robot ทำความสะอาดนะข้อดีข้อเจ๋งของเขานะไปได้ทุกที่ของบ้านเขาจะมีเซ็นเซอร์ส่วนตัวนะฮะสามารถหลบได้เข้าซอกเข้าซอยได้เรียกว่าฉลาดเอางี้ฉลาดกับผมทำเองกันแล้วกันหนึ่งคุณสมบัติเด่นของเขานะคือเขาสามารถทั้งกวาดทั้งดูดได้เรียกว่าเปิดทิ้งไว้นะครับออกไปนอกบ้านกลับบ้านมาบ้านสะอาดซะอย่างนั้นนะครับเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีของเราจริงๆและสามารถควบคุมได้โดยสมาร์ทโฟนเหมือนเดิมนะฮะเราสมมติอีกสองชั่วโมงจะกลับบ้านกดติดติดติดสั่งเขาปุ๊บพอถึงบ้านบ้านสะอาดทันทีนะครับเรียกว่า ก็ต้องขอบคุณ ที ซี แอล นะฮะที่มีตัวช่วยเจ๋งๆแบบนี้ให้เรานะครับน้องซาวีว่านะครับ เอาละครับและช่วงนี้ครับก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการนะฮะจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยรู้กันอยู่ก็ร้อนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นี่เองนะฮะของ ที ซี แอล นะฮะนี่เราได้ลิขสิทธิ์มาเป็นเจ้าเดียวนะครับนั่นก็คือ Fresh in Blue Wing นะฮะคือการดูดอากาศจากภายนอกเข้ามากรองอากาศให้บริสุทธิ์เพื่อให้อากาศในบ้านเราเย็นแล้วก็ยังมีระบบกรองแบบสี่ฟังก์ชันมีระบบรับอากาศเพื่อเติมออกซิเจนลมไม่ปะทะตัวนะฮะกระจายลมถึงสามร้อยหกสิบองศานะครับที่สำคัญควบคุมทุกอย่างด้วย smart app นะครับผ่านมือถือเลยตั้งเวลาปิดเปิดสมมติจะถึงบ้านแล้วอยากถึงบ้านปุ๊บเย็นปั๊บก็ตั้งเวลาเปิดได้เลยออกจากบ้านลืมปิดตั้งเวลาปิดได้อีกนะฮะเรียกว่าสะดวกสบายสมเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของคุณนะครับ หลังจากดูชั้นล่างนะฮะ ที ซี แอล ได้บุกยึดบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับชั้นบนครับ ที ซี แอล ก็ยังยึดต่อไปนะฮะตามมาครับห้องนอนเลยครับคราวนี้ นี่นะฮะเรียกว่าสมกับเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของเรานี่มีรูปละครสวยๆมาถึงห้องนอนของของเขาเองนะครับอาจจะรกนิดนึงนะฮะก่อนเอาเปิดให้มันดูสวยๆนี่นะครับเพื่อนตอนกลางคืนนะฮะบอกเลยว่าไม่ได้นอนคนเดียวครับเพราะว่านอนกับนี่ฮะน้อง ที ซี แอล ไซส์หกสิบห้า หกสิบห้า นิ้วเลยนะครับเป็นเพื่อนของเราอยู่กันทุกคืนเลยระบบเรียกว่าไม่แพ้ตัวข้างล่างนะครับเป็นมินิ แอล อี ดี นะครับเทคโนโลยีแบบว่า quantum dot นะครับประสิทธิภาพสูงมากอัตราการ refresh นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์ซึ่งหมายความว่า จะดูหนังดูอะไรไฟล์ใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะครับหรือเล่นเกมก็ตามนะฮะไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกไม่มีเวลาขึ้นให้เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบให้เราเสียอารมณ์นะครับเรียกว่าสีสวยสดใส smooth แน่นอนนะฮะที่สำคัญนะครับ Dolby Vision ไอ คิว มีเหมือนกันครับปรับแสงสว่างตามความเหมาะสมแล้วมีระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะฮะตัวนี้ผมไม่ได้มี soundbar งบหมดพอดีนะครับแต่จะบอกเลยว่าถึงไม่มีนะฮะเสียงไม่แพ้เลยครับผม เอาละครับทะลุห้องนอนกันมานะฮะมาถึงส่วนอันนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับห้องนี้มากเหมือนกันนะฮะในแต่ละวันนะครับนั่นคือห้องฟิตเนสนั่นเองนะครับขอต้อนรับครับอย่างที่สังเกตได้นะครับว่าห้องฟิตเนสเนี่ยเป็นห้องที่เราต้องร้อนเราต้องเหนื่อยเราต้องใช้พลังงานเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือแอร์นี่ครับผม ที ซี แอล ของเราแทมแทมแทมนะฮะ ที่ชอบมากๆนะครับคือระบบ fast cooling นะฮะหมายความว่าเย็นเร็วเย็นไวหลังจากเปิดเพียง สามสิบ วินาที เย็นเลยเรียกว่าครึ่งนาทีเราวิ่งเหนื่อยๆออกกำลังกายเหนื่อยๆยกอะไรมาเหนื่อยๆนะฮะถ้าเกิดมีแอร์ที่เย็นเนี่ยมันทำให้เราสดชื่นแล้วก็ refresh ได้ดีมากๆเลยนะครับเรื่องสำคัญต่อไปนะสำคัญมากไม่แพ้กันนะครับคือเรื่องของความประหยัดครับเพราะว่าค่าไฟก็เป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้อยู่ทุกเดือนนะฮะรุ่นนี้นะครับมีระบบ Smart Inverter นะฮะประหยัดเงินประหยัดพลังงานสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเปิดได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกแบบเสียดายอุ้ยจะแพงไหมค่าไฟเกินงบหรือยังอะไรครับสามารถเปิดได้ตามสบายนะฮะเย็นเร็วเย็นไวประหยัดด้วยนะฮะดูแลง่ายๆด้วยนวัตกรรม สาม แบบนะฮะหนึ่งเลยนะฮะ Easy Cleaning ครับหมายถึงว่าง่ายในการแยกถอดส่วนประกอบมาทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับ Easy ที่สองครับคือ Easy Maintenance นะครับประหยัดเวลาในการตรวจสอบง่ายซ่อมแซมง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับและที่สามครับ Easy Install คือสามารถติดตั้งแต่งตั้งล็อกแน่นไม่ต้องใช้น็อตคือติดตั้งไปเลยตึ๊กเนี่ยฮะไม่ยากเลยนะฮะและยังมีโหมด Gentle Breeze นะฮะหมายถึงว่าลมเนี่ยจะไม่มาปะทะผิวตัวเราตรงๆทำให้เรารู้สึกแบบบางทีตรงๆเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะกระจายความเย็นทั่วทั้งห้องนะฮะได้สามร้อยหกสิบองศานะครับเรียกว่าเย็นสบายๆอยู่กันยาวๆนะฮะและมีเหมือนกันครับเหมือนตัวข้างล่างเลยนะฮะ Smart Control นะควบคุมผ่านแอปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมาถึงเหนื่อยๆนะฮะตั้งให้เปิดก่อนออกไปจากห้องลืมปิดตั้งให้ปิดได้เรียกว่าสะดวกสบายสมเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของคุณครับที่สำคัญนะครับคอมเพรสเซอร์ของเราที่ตั้งอยู่ด้านนอกนะฮะมีความทนทานแข็งแรงมากทนแม้แต่อากาศข้างนอกแม้สมมติ หกสิบ องศาก็ทนได้อยู่ทนอยู่นานประหยัดแน่นอนครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามชมกันนะฮะผมนะฮะและ ที ซี แอล นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยครับวันนี้โอ้โหมาทัวร์บ้านนะครับจริงๆปกติเวลาใครมาขอถ่ายรายการจะไม่ค่อยถ่ายแต่วันนี้ต้องโชว์ฮะผู้ช่วยของผมนะฮะทำให้ชีวิตผมเนี่ยจริงๆก็เป็นคนอยู่คนเดียวนะฮะทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นจริงๆนะฮะขอบคุณ ที ซี แอล นะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ ที ซี แอล นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ เพจมีทุกช่องทางหรือไม่ก็ ไอ จี ผมก็ได้ป้องณวัฒน์นะครับผมจะลงกิจกรรมลงความเคลื่อนไหว ที ซี แอล แทบทุกวันเลยดีกว่าตลอดเวลานะครับฝากด้วยนะครับกับ ที ซี แอล นะครับผู้ช่วยอันดับหนึ่งของคุณ